ที่มีหลักสูตรนี้นะครับสามารถเรียนในสัปดาห์นั้นไปแล้วไปทำงานได้เลยเคอมแรกจะเป็นวิชาพื้นฐานทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ลองที่ผ่านมาเราก็จะได้เด็กที่ชอบแล้วก็สนใจในสิ่งนั้นจริงๆครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรินเมธนีนะครับคณะบดีคณะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับ เยอะเลยนะครับส่วนมากจะเป็นพาร์ทของในเรื่องของการแสดงและนาฏศิลปินะครับก็จะมีวิชาการแสดงพื้นฐานการแสดงการออกแบบเครื่องแต่งกายการออกแบบเครื่องแต่งหน้านะครับการกำกับการแสดงวิจัยเขียนบทอ,อเยอะแยะเลยที่เกี่ยวกับบทการแสดงทั้งหมดโดยส่วนตัวเองเนี่ยก็เริ่มทําง,งานที่ ไทยทีวีสีช่องสามนะครับอยู่ฝ่ายอบรมศิลปินซึ่งเป็นฝ่ายที่สอนการแสดงมานะครับทำละครเวทีเป็น acting coach บรษัทโฆษณาในการที่เช่นจันพันดาววิคุณเจ็ดโชว์รายการต่างๆมากมายในเครือบริษัท JSL แล้วก็เวิร์กทอยแต่ที่เด่นและออกสื่อและคนจําได้เนี่ยน่าจะเป็นรายการจินงชาสวรรค์นะครับเป็นคอมเมนเตเตอร์นะครับในจินงชาสวรรค์ปฐมคอนเทสต์นะครับ คำว่า sí, ศิลปะการแสดงเนี่ยมันคุมไปถึงทุกๆอย่างที่ออกสื Moon ่อที the the ่เป็นการแสดงไม่ว่าจะเปดนตรีนาต่สิงนะครับอันนี้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เราเนี่ยเราจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อเราจะดูแลในอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับเราเราจะเปรียบเทียบเหมือนดวงพระอาทิตย์เนาะว่าว่าจุดหลักๆของของอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยเหมือนพระอาทิตย์เขาสามารถจะอยู่เป็นปลายเฟลล์ลัศมีนอยู่ตรงกลางลัศษณ์ห่รือใจกลางของพระอาทิตย์ที่เป็นจุดใหญ่เป็นจุดเด็นก็ได้อาจจะเป็นจุดเต็ที่มีเสียงหรืออาจจะเป็นอยู่เป็น เป็นโครงองประกอบต่างๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือได้อยู่ในสิ่งที่เขารักเขาชอบนานเราจะมีชาเอกที่เด็กจะเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะมีชาเอกดนตรีดนต,ตรีคือการเรียนเป็นนักดนตรีนักเรียนเสียงภรษานนักพันเพลงเลยนะครับแล้วก็เอกยซ์สำหรับคนที่อยากจะฝึกด้านการเทคนิคการร้องเพลงการเป็นศิลปินการเป็นครูสอนร้องเพลงเอกศิลปะการแสดงสามารถอยู่ได้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง แล้วก็ปี64นี้เราเปิดเลงนักศิลป์นะนครับนักศิลปร่วมสมัยนักศิลป์สร้างสรรค์นะครับสามารถที่จะเป็นนักเต้นนักแสดงนักออกแบบท่าเต้นที่อยู่ติดการเคลื่อนไหวครับท,ที่สาขาเรานะครับเทอมแรกจะเป็นวิชาพืาา้นฐานพื้นฐานการร้องเพลงพื้นฐานการแสดงพื้นฐานการเล่นเปียโนพื้นฐานการทฤษฎีดนตรีทุกอย่างเป็นพื้นฐานหมดเลยะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ลอง ได้ลองเรียนแล้วเราจะตอบได้ว่าชอบไม่ชอบนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผ่านไป4เดือนนะครับเด็กก็จะตกหลึกแล้วก็เข้าใจตัวเองว่าสิ่งี่ตัวเองค้นหาติ่เรี่องอยากเจอคืออะไรพอเพิม2เราก็จะแยกเป็นเอกเป็นคือเอกวอยซ์เอกเต้นเอกแสดงครับที่ผ่านมาเราก็จะได้เด็กที่ชอบแล้วก็สนใจในสิ่งนั้นจริงๆครับก่อนเรามีความเชื่อว่าต้องเรียนให้จบก่อน ถ้าถึงจะไปทํางานถึงจะเป็นที่ยอมรับไม่ครับที่นี่หลักสูตรนี้นะครับสามารถเรียนในสัปดาห์นั้นเป็นแล้วไปทํางานได้เลยเหมือนไปอบรมทําขนมทําเป็นแล้วทําขายได้เลยมีความเชี่ยวชาญละเราก็มีเรื่องของเวทีที่จะให้ครอบไปลองด้วยนะครับเราก็ด้วยความที่เราทํางานมาเราอยู่ในวงการมาก่อนเราก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับที่ติดต่อมาว่าต้องการเด็กไปแสดงต้องการเด็กไปร้องต้องการเด็กไปแต่งเพลงต้องการเด็กไปประสานงาน สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเด็กที่เรียนไปแล้วเนี่ยผมก็จะส่งไปไปไปด้วยปฏิบัติก็มีรายได้ด้วยแล้วก็มีความเชื่อามานมากขึ้นจากที่เห็นเขาก็สามารถที่จะเชื่อมโยงสิ่งที่เราสอนไปสู่ความเป็นจริงได้นะครับทุกทุกเอกเลยน้องๆที่มีใจมีความชอบมีความรัก มีความเชี่ยวชาญมีความสนใจนะครับในโลกของศิลปะการแสดงไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือยังคน้นพบตัวเองไม่ได้แต่รู้ว่าชอบในสาขาวิชานี้มาสิครับเรามาเยี่ยมชมมาดูกันมาอยู่ในเว็บไซต์และมาเรียนได้เลยที่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนหมดนะครับโดยทุกคนสามารถที่จะ กยศกู้ยืมได้การศึกษาได้นะครับที่นี่เรามีหอพักนะครับผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงเลยเราเก็บค่าใช้ใจ่ายแค่เดือนละ300บาทนะครับหอพักอยูห่หางจากตึกนี้เดินแค่แค่39ไม่ใช่นาที39สิถึงแล้วนะครับแล้วเราก็มีรถรางรับส่งนะครับมีเครื่องแบบนศึกษาให้มีํำลาเรียนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือเรามีอาจารย์ที่อยู่ในวงการวิชาชีพจริงและปัจจุบันอนาจารย์เหล่านั้นรวมทั้งตัวผมเอง ก็ยังอยู่ในโครงการบันเทิงอุตสาหกรรมบันเทิงสามารถที่จะเชื่อมโยงความรู้เหล่านี้ให้เด็กๆได้เพราะนั้นขอให้ที่นี่เป็นที่ที่หนึ่งที่เด็กๆสนใจนะครับและอยากมาเรียนนะครับถึงแม้จะไก,กลบ้านแต่ทุกคนดูแลอย่างดีมีระบบการดูแลมีระบบการช่วยเหลือมีระบบการติดต่อนักศึกษาอย่างดีมาเรียนกันครับมาเรียนอย่างศักดิสและออกไปทํางานอย่างเหนือชีพกันครับแล้วเจอกันนะครับ